หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าสาเหตุของภูมิแพ้อันดับต้นๆเลยที่ผมเจอมาเนี่ยนะครับเกิดจากในห้องนอนของเรานี่แหละคลิปนี้ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำวิธีการดูแลตัวเองถ้าเราอยากจะหายจากอาการไซนัสหอบหืดหรือภูมิแพ้อย่างเด็ดขาดเราต้องหลีกเลี่ยงการถูกกระตุ้นจากสิ่งต่างๆนะครับอย่างเช่นฝุ่นละอองไรฝุ่นขนสัตว์และความชื้นหลายๆคนเนี่ยกินยามาเป็นปีก็ไม่เห็นผลนะครับถ้าไม่ได้ปรับสภาพแวดล้อมในห้องนอนของเราด้วยขนาดผมไม่ได้ล้างทำความสะอาดฝุ่นในห้องเพียงแค่หนึ่งเดือนเนี่ยสภาพยังเป็นอย่างที่เห็นนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะหายจากอาการนะครับให้เราสำรวจนะว่าเราเนี่ยได้ล้างแอร์เนี่ยครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เพราะความชื้นที่อยู่ภายในตัวแอร์บางครั้งก็จะเก็บพวกเชื้อแบคทีเรียเอาไว้ด้วยนะครับเครื่องฟอกอากาศก็จะถือว่าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ทุกบ้านควรจะต้องมีนะครับเวลาเราจะเลือกซื้อเครื่องฟอกอากาศเราจะไม่ได้เลือกจากดีไซน์เป็นหลักนะครับแต่ผมเนี่ยจะเลือกจากประสิทธิภาพการกรองก่อนเป็นอันดับแรกและเราก็ควรเอาไส้กรองมาล้างทุกๆสองอาทิตย์ด้วยนะครับและก่อนที่จะมาแนะนำเพื่อนๆเนี่ยผมก็เคยเป็นภูมิแพ้มาก่อนนะครับน้ำมูกจะไหลอยู่ตลอดเวลาก็พยายามรักษาตัวเองมานานมากนะครับจนมารู้สึกดีขึ้นเลยนะครับหลังจากที่ใช้เครื่องตัวนี้อาการภูมิแพ้มันดีขึ้นจนแบบสังเกตได้เลยนะครับถ้าใครได้ลองใช้กับที่นอนที่บ้านนะครับตอนนอนเราจะรู้สึกไม่คันยุบยิบและตื่นขึ้นมาจะรู้สึกสดชื่นแล้วครับไม่คัดจมูกไม่ตันจมูกอีกเลยเครื่องตัวนี้เนี่ยยังมีเซ็นเซอร์ในการปล่อยแสง ยู วี ออกมาเพื่อกำจัดเชื้อโรคด้วยนะครับเวลาใช้งานก็กดไปตามพื้นผิวได้เลยนะครับใต้เครื่องมันจะมีตัวตีฝุ่นให้ขึ้นมาเองนะครับและที่นอนของเราจะมีอาการอุ่นๆนิดนึงอันนี้คือเรื่องปกตินะครับเพราะว่า ยู วี มันกำลังทำงานอยู่นั่นเองเครื่องดูดไรฝุ่นตัวนี้ผมจะใช้ดูดหมอนที่นอนผ้าห่มและเครื่องนอนต่างๆนะครับสักประมาณหกเดือนครั้งหนึ่งนะอย่างที่บอกนะครับว่าอาการไซนัสหอบหืดหรือภูมิแพ้เนี่ยมันเกิดจากหลายสาเหตุนะครับเราจะหวังจากยาหรืออาหารเสริมอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะครับจะต้องแก้ไขที่ต้นเหตุด้วย
ทุกคนมาดูสภาพไส้กรองก่อนกับหลังที่ผมดูดออกมานะครับ
นี่แหละครับคือหนึ่งในสาเหตุของต้นตออาการภูมิแพ้ไซนัสและหอบหืดกดติดตามกันไว้นะครับคลิปหน้าจะมาแนะนำเทคนิคการเลือกเครื่องฟอกอากาศที่ใช้ในบ้านใครอยากหายจากอาการไซนัสภูมิแพ้ดูคลิปย้อนหลังได้เลย